ผมจะมีคำหนึ่งว่าถ้าเราไม่มีความสุข ไม่อยากให้อยู่ที่ตรงนั้น ผมจะไม่อยากอยู่ตรงนั้นเพราะผมรู้สึกว่า เราจะทำทำไมในเมื่อเราไม่มีความสุขแต่ถ้าเรามีความสุขเราจะอยู่กับมันได้นาน สวัสดีครับผม Saint สุภพงศ์อุดมแก้วกาญจนานะครับชื่อจีนของผมชื่อฮวางมิงมิงอาเหล่ากงที่เป็นคนจีนเลยเป็นคนตั้งให้ว่าฮวางมิงมิงแปลว่าดวงแก้วที่ส่องแสงนำทางอะไรเงี้ยเป็นดวงแก้วกลมลูกกลมๆมันแปลได้หลายหลายคำมากกลมๆดวงแก้วใสๆนำทางแสงสว่างอะไรเงี้ยมันเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะอย่างผมแบบเรียนจบตั้งบริษัทของตัวเองอะไรเงี้ยผลิตซีรีส์ของตัวเองอะไรเงี้ยส่วนในงานของการแสดงเราก็ตั้งใจมากขึ้นเรามีโอกาสได้โปรเจกต์ใหญ่ขึ้นแรกๆเราเล่นซีรีส์วายวันนี้แบบเราเริ่มมาเล่นแบบละครแอคชั่นมันต้องแบบก้าวไปอีก step หนึ่งในเรื่องของความสามารถมากขึ้นแต่เราแค่รู้สึกว่ามันยังไม่สุดผมรู้สึกว่าเราต้องไปให้ได้มากกว่านี้เราต้องแบบวันนี้เราเดินหนึ่งพรุ่งนี้เราต้องเดินสองคำว่าเดินสองมันไม่ได้แค่เพียงว่าในเรื่องของการก้าวหน้าในเรื่องชีวิตหรืองานการพัฒนาตัวเองมันมันต้องก้าวไปสองมันเป็นความฝันนะครับผมมีความเชื่อข้อหนึ่งคือความฝันน่ะจะฝันใหญ่แค่ไหนก็ได้ฝันไปเถอะความฝันมันไม่เคยคิดตังค์ ผมไปค่ายอาสาเยอะมาก แล้วผมรู้สึกว่าผมอยากช่วยชุมชนอยากอนุรักษ์งานของชุมชนอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้มันคือคำว่าตัวตนเลยครับผมทำกิจกรรมค่ายอาสากิจกรรมที่ช่วยที่วัดแล้วยังมีกิจกรรมที่ของเราอีกแม่ถามว่าทำเยอะขนาดเนี้ย หนูไม่เหนื่อยหรอ ผมเคยแบบนอนวันละสองชั่วโมงอะเพราะแบบกิจกรรมมันต้องทำมันต้องมันต้องไปลุยมันต้องไปช่วยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมบอกคุณแม่ว่า ผมไม่เหนื่อยนะแต่วันหนึ่งอะผมเชื่อว่า สิ่งเหล่านี้มันจะตอบแทนผมเองวันที่ผมพร้อมเข้ามาในวงการบันเทิงหลายคนบอกว่าเออทำไมยูพูดเก่งหรือทำไมทำไมยูเป็นอย่างนี้อย่างนี้ได้ผมพูดเลยว่าอันนี้ผมได้จากค่ายอาสาครับอันนี้ผมได้จากที่ผมไปปฏิบัติธรรมที่วัดมาซึ่งผมเชื่อว่าความที่เป็นผมทุกวันเนี้ยมันเกิดจากงานค่ายอาสางานกิจกรรมทั้งหมดที่มันหล่อหลอมให้ผมเป็นผมในวันเนี้ย เป็นคนโตของตระกูลแล้วก็เป็นลูกชายคนเดียวด้วยผมเป็นคนโตมากับร้านร้านร้านจักรยานครับธุรกิจของในครอบครัวซึ่งไม่ใช่แค่เพียงฝั่งฝั่งคุณแม่ฝั่งคุณพ่อก็ก็เป็นโรงงานซึ่งผมโตมากับธุรกิจตลอดมันเลยทำให้อย่างที่บอกโตมาแล้วผมอยากจะทำธุรกิจแล้ววันหนึ่งมันได้เรียนรู้เขาว่าธุรกิจมันสอนในเรื่องไม่ใช่แค่เพียงว่าธุรกิจเพื่อกำไร แต่มันมีคำว่าธุรกิจเพื่อสังคมโชคดีมากที่ที่บ้านผมอ่ะให้ผมเลือกในสิ่งที่ผมรักและผมอยากทำคุณแม่ผลักดันหมดอย่างเรียนช่วงที่เข้ามาม สี่ ผมมีโอกาสเข้ามาเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักผมเป็นคนไปเสนอคุณแม่ว่าผมอยากมาเรียนที่กรุงเทพคุณแม่ถามว่าทำไมถึงผมอยากเรียนกรุงเทพผมบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ในสังคมจังหวัดตราดผมรู้จักคนเยอะมากอะจนผมรู้สึกว่าเนี่ยสังคมเราอยู่ในกรอบตรงเนี้ยแล้วถ้าผมอยากโตกว่านี้หรืออยากเรียนรู้กว่านี้ผมต้องเดินทางโดยที่ว่าทางบ้านค้าน คุณแม่เป็นคนเดียวที่บอกผมว่าไปเลยลูกแม่สนับสนุนวันนี้ผมยังไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดผมยังไม่ดีที่สุดแต่วันนี้ผมจะต้องพัฒนาทุกอย่างไปเรื่อยๆการแสดงผมยังยังถือว่าผมยังต้องพัฒนาเยอะความเป็นศิลปินพัฒนาเยอะในทางธุรกิจเองหรือว่าในทางของจุดเริ่มต้นของการทำซีรีส์เองต้องพัฒนาเยอะทุกอย่างเลยครับซึ่งถ้าถามว่าวันนี้มันมันสุดหรือยังก็ยังไม่สุดยังอยากใช้ชีวิตอีกยังอยากไปอีกวิ่งอีกสู้อีก เชื่อครับผมเชื่อเรื่องโชคชะตาและและดวงเพราะผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันมันเป็นเรื่องเรื่องที่แบบใครจะรู้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างนี้ใครจะรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบนี้เราเชื่อและศรัทธาเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเราเราก็ไม่ได้บอกว่าทุกอย่างมันถูกต้องหมดหรอกในทางโชคชะตาหรือว่าในทางในทางของเราแต่ผมแค่ทุกอย่างผมพิสูจน์ด้วยมือของผมบางทีเรารู้เรื่องโชคชะตาเราดูไว้นะแต่อย่าเพิ่งเชื่อนะทำได้ไหมสำเร็จไหมสำเร็จปุ๊บอ่ะโชคชะตาถูกต้องโชคชะตาบางทีก็ผิดครับมันไม่ได้ถูกต้องเสมอไปฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือสองมือเราที่เราจะทำโชคชะตากำหนดได้ด้วยมือของเราวันหนึ่งเราจะเปลี่ยนโชคชะตาของเราก็ได้คือเอาตรงกว่าจะได้งานแรกอะครับผมแค่เป็นร้อยงานเลยนะแล้วทั้งร้อยงานนั้นทุกคนจะพูดคำเดียวกันว่า you คือ candidate หนึ่งในสองเลยนะ you ได้แน่ๆได้แน่ๆสุดท้ายผมจะเห็นผลสิ่งที่ผมไป cast อะอยู่ในจอทีวีความหมายคือ ผมไม่รู้เลยนะว่าผมได้ไม่ได้แต่ผมเห็นอีกทีนึงคือไม่ได้แล้วผมเคยไป cast งานแล้วผมรอจนถึงเที่ยงคืนนะประมาณบ่ายบ่ายโมงกว่าๆไม่แน่ใจกี่โมงจนถึงเที่ยงคืน ซึ่งรู้เลยนะว่าไม่ได้เพราะเขาพูดแล้วว่าเขาได้คนแล้วแต่ผมเข้าไปเพราะพี่ครับผมรู้ว่าผมไม่ได้แต่ว่าพี่ช่วยดูผมเล่นหน่อยได้ไหมผมแค่อยากรู้ว่าสิ่งที่พี่บอกผมอะติชมผมอะผมจะไปปรับปรุงผมขอหน่อยนะพี่เขาอ่ะเขาก็ให้เล่นผมก็ทำผมรู้สึกว่าถ้าเราตั้งใจแล้วเราอดทนมันอะวันหนึ่ง มันจะสำเร็จแต่เราก็ต้องอดทน แล้วก็สู้กับมันในในทุกที่ด้วยนะครับ อย่างหลายๆคนจะถามผมว่าอยู่คิดว่าจะอยู่ยังไงในวงการบันเทิงมีเป้าหมายยังไงผมกล้าบอกทุกคนเลยว่าผมอยากเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงไม่ใช่แค่เพียงในไทยแต่ผมอยากมีชื่อเสียงไปถึงระดับมากกว่านี้เอเชียหรือระดับโลกคนไทยเก่งมากครับแต่แค่ เราไม่มีสปอตไลท์ผมอยากเป็นคนไทยที่มีโอกาสมีชื่อเสียงที่ต่างประเทศแล้วกลับดึงสปอตไลท์กลับมาเล่นงานคนไทยให้ทุกคนรู้ว่าคนไทยเจ๋งบางคนแบบว่าเหมือนพูดแบบว่าคนในวงการบันเทิงอ่ะมันเป็นสังคมที่ไม่ดีนะมีการอิจฉาริษยาหรืออะไรนะอะไรเงี้ยหลายๆคนพูดเยอะมากข้อข้อหนึ่งยิ่งเป็นเป้าหมายของผมผมรู้สึกว่าผมอยากจะเป็นคนดีอยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างน้อยถ้าเขาพูดว่าวงการบันเทิงไม่ดีหรือมีคนไม่ดีผมจะเป็นคนหนึ่งที่ยืนค้านว่าผมจะเป็นคนดีและทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้สังคมถ้าเราอยากจะเป็นคนที่เป็นยอดคนผมเชื่อว่ายอดคนเกิดจากการฝึกฝนและพัฒนาถ้าผมหยุดเมื่อไหร่ผมเชื่อว่าวันนั้นมันคือความที่เราท้อกับความที่แบบเราหยุดเพราะเราไม่อยากพัฒนาเราไม่อยากจะเป็นยอดคนแต่ถ้าเรายังเป็นยอดคนอยู่เราต้องพัฒนาไปถึง โอ้ถ้าเรื่องพวกนี้ผมผมไม่ซีเรียสเลยครับเพราะผมรู้สึกว่าคนมา judge เราว่าเราเป็นแบบนี้แบบนี้เขาได้เรียนรู้ผมแล้วหรือยังเพราะเขาไม่รู้จักผมถ้าเขารู้จัก Saint ศุภพงษ์เขาจะไม่ตัดสินผมแบบนั้นวันหนึ่งถ้าเขามามาได้เดินมานั่งข้างๆผมเนี่ยมานั่งคุยกับผมผมก็เชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนความคิดของเขามันมีคำหนึ่งครับที่ผมผมแบบผมเชื่อคือถ้าเขาไม่สนใจเรา เขาจะไม่พูดถึงเราถ้าเราเป็นคนที่เขาสนใจคนที่เขาพยายามจับจ้องแสดงว่าเขาสนใจเราถ้าเขาใส่ร้ายผมมันรู้สึกไม่ดีกับผมความทุกข์เกิดกับเขาเพราะผมปล่อยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ใส่ร้ายผมไม่ได้สนใจมันไม่ใช่เรื่องจริงแต่เขาว่าทุกข์เองที่เขาเป็นคนพูดสิ่งที่เขาโกหกหรือเขาพูดนะครับมันต้องอยู่กับเขาไปตลอดเลยนะ แล้วเขาต้องคอยโกหกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าใครทุกข์ผมไม่ทุกข์นะครับเขาทุกข์เราไม่สามารถทำให้ทุกคนถูกใจได้แต่เราจะทำยังไงให้ตัวเองมีความสุขที่สุดในการใช้ชีวิตที่มีทั้งคนถูกใจและไม่ถูกใจผมว่าแบบนี้ดีกว่า ผมเลือกเดินทางสายความรัก ถ้าพูดผมจะบอกผมเดินทางสายความรัก เพราะทุกอย่างที่ผมทำผมรักที่จะทำ ผมรักที่จะอยู่ แล้วเวลาที่ผมที่มันเกิดความรักแล้วอ่ะ มันจะตามมาด้วยคำว่าความสุข ผมก็พยายามเรียนรู้ครับ เราเรียนรู้ที่จะมีความรักนะ เราเป็นคนไม่ปิดกั้นที่ใครจะเข้ามา ใครจะเข้ามารักเรา ใครจะเข้ามาคุยกับเรา ความรักในทุกๆรูปแบบอะครับ แต่ว่า ผมแค่รู้สึกว่าวันหนึ่งที่เราเจอคนที่เข้าใจเราอะแล้วดีพอในเวลาที่พอดี วันนั้นแหละอาจจะน่าจะเป็นวันที่ใช่ แต่วันนี้แค่เรายังไม่เจอ ถ้าถามว่าว่าเราชอบชอบในความชอบส่วนตัว ส่วนตัวผมผมเป็นคนชอบผู้หญิง ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าในจุดจุดนี้มันมันเป็นอะไรที่เราไม่รู้เลยอะว่าในอนาคตจะเป็นยังไงอะใครจะรู้ว่าวันนี้ผมชอบผู้หญิง แต่ว่าวันหน้าผมความรู้สึกทางเพศผมอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ หรือว่าผมอาจจะเปลี่ยนไปชอบผู้ชายก็ได้ แต่ว่าในณปัจจุบันเนี้ยเราชอบผู้หญิง เพราะมันผมว่านี่มันคือคำว่ารสนิยมอะซึ่งผมมองว่าทุกคนมีค่าเท่าเทียมที่จะรักใครคือคนที่ใช่และเข้าใจเราแล้วเรารู้สึกว่าเรารักเขาในรสนิยมของเราตรงนั้น ผมรู้สึกว่ามันใช่กว่า คงเดินมาจับไหล่ตัวเองแล้วก็แบบว่าไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรแบบว่ารู้ว่าแบบสู้ แต่จะมีตัวของเราเองด้วยกันนี่แหละเป็นเป็นคนที่จะสู้อยู่ข้างๆเสมอ ถึงแม้ว่าเหนื่อยสักแค่ไหน ถ้าเหนื่อยหรือท้อก็แค่กอดตัวเอง ถ้าท้อรู้สึกไม่มีใครให้มองไปข้างหลัง เรามีครอบครัว เรามีแฟนคลับที่ทุกคนก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้เราเดินหน้าสู้ต่อไป